ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงตื่นมา React นะครับเอาจริงๆตื่นมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเอ่ออยู่ในช่วงขี้เกียจก็เลยยังไม่ได้ อัดคลิปสักทีนะฮะ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมา reaction นะครับในส่วนของคลิปตัวอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามแต่ที่ เอ่อช่องเราเล่นนะครับจริงๆก็มีแค่สองเกมนั่นแหละเออที่ทำในช่วงนี้นะฮะก็วันนี้เป็นคิวของ Wuthering Waves นะครับตัวละครใหม่อย่าง Qiuyuan เนี่ยเขากำลังจะมาแล้ววันที่สามสิบนี้ซึ่ง กูเกือบลืมไปแล้วว่าพี่แกมาสามสิบนี้ก็ปล่อยออกมาครบแล้วสองตัวอย่างนะครับก็คือ Resonator Showcase กับเอ่อ Combat Showcase อ่าก็คือเนื้อเรื่องกับในส่วนของ เอ่อ Gameplay นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งดู React กันแล้วก็เอ่อ นั่งดู React อะไรของมันวะนั่ง React กับเอ่อตัวของตัวอย่างทั้งสองอันนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ดูนะยังไม่ได้ดูเลยนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ อ่าของ global เนี่ยมันมีแค่นี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็มี developer นะครับซึ่ง developer เนี่ยอ่าช่องเราไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาไปติดตามช่องคุณคามิเลนะฮะขออนุญาตแอบขายแบบเนียนๆอ่ะทั้งฝั่งเซิร์ฟ global เนี่ยเขาเขาเขามีแค่นี้แหละนะครับประเด็นคือของญี่ปุ่นมีอันนี้อยู่ด้วยฮะ เห็นไอ้นี่ไหม อะไรเนี่ย แล้วแม่ง แม่งภาพปกมึงมึงเหี้ยมากเลยขออนุญาตเอ่อแวะข้างทางแป๊บหนึ่งได้ไหม อ๋อคอสเพลย์ ก็งานเฟสก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ประเด็นคือ ภาพหน้าปกมึงเนี่ยนะเนี่ย แม่งเอ้ยโคตรขายมีมเลยนี่วะ แม่งขายมีมจัดเลยนี่วะอ่ะโอเคนะแวะข้างทางแวบเดียวนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะฮะสำหรับในส่วนของตัวอย่างพี่ Qiuyuan นะครับอืม อ่ะเราดูบรรยากาศไปก่อนนะยังยังไม่แปลโดยละเอียดนะครับ จะโด ขออนุญาตเลย อืม ผมก็แค่คนตาบอดที่ผ่านทางมา ไอ้เจ้าคนทรยศเอาทรยศเฉย อะไรวะ กูทำอะไรผิด เอาอะ มองไม่เห็นนะแท้ แต่กลับมองไปที่มือ เอ้ย
名は。
เอ้ยนำอะ
あんたの仲間に殺されたんだ。
เออพวกพ่อพ่อแล้วก็พวกอะถูกแกฆ่าตายนะ กูไม่รู้เว้ย <laughs> ไม่รู้เว้ยไม่รู้จัก อะไรวะ
はい、正面一丁。お待ちどさん。
こっちもお待ちどう。九州シャオメン辛さマシマシ。ごゆっくり。
ชูชูเชียวเมงคืออะไรวะ
ここの席にしよう。
危なかった。
เฮ้ย จะมาลอบฆ่าเขา ดาบสองดาวหรือดาบหนึ่งดาวนะ เอ้ยเยดโด ตำรับวิทยายุทธนะฮะใช้ตะเกียบ
大事な店がどうしてくれるんだ。来い、
ใช้ตะเกียบรับดาบ
名所に差し出してやる。
โอ้
なんでだよ。こいつは
<coughs>
俺は悪くない。はっ、騙されるもんか。どう見たって悪人の顔だ。
食え。
แดกซะ
もうついてくるな。
แล้วก็อย่าตามกูมาอีก
父さんたちの仇、
เฮ้ย
絶対強くなる。
お前さん強くなりたい。
เออแกอยากแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ
教えてくれ。そしたら消える。
主人、もう一杯。
あよー。
อืม
唐辛子抜き。
それじゃあシャオメンとは言えないだろ、坊主。あれ、酩酊のお尋ね者じゃないか。
くらえ。
未熟だ。動きが硬いな。
นี่จุดน่าจะเป็นยี่สิบไหมครั้งที่ยี่สิบแล้ว
型がなく愚直で折れやすい。
อ๋อมีหน้าถึงใช้ชื่อว่าชิโช
力任せ。
เข้าใจละ master ก็คืออาจารย์นะภาษาอังกฤษ
明朝馬場に励め。
ภาษาญี่ปุ่นก็คือชิโชเลย
師匠。
นี่ไง
師匠になる気はない。
でもいい人だってことは分かった。
物事の是非は目だけで判断できまい。
あんたは助けてくれた。あの悪い奴らと違って。
武芸に近道はない。気を抜かず鍛錬に励む。
แม่งมาเป็นบทกลอนอีกแล้วขี้เกียจแปลว่ะ
この山を降りれば酩酊につく。覚悟はできておるか。
อืมเตรียมใจได้แล้วหรือยัง
俺は強くなって父さんたちの仇を討つ。
その剣がそれがしに届けば。
山を降りるがよい。
剣を取れ。
อืมชักดาบออกมา เยสดูเขาทำเขา แม่งเราต้องเป็น
一点に狙い。
ฉากแม่งต้องเป็นฉากแบบเขาเรียกนะภาพวาด ภาพวาดจีน หรือถ้าเป็นสำหรับอาร์คไนท์ก็คือภายในภาพวาดดัตอ่ะ
勢いで
เออ
貫けのだ。
เขาเรียกนะภาพวาดหมึกใช่ไหมอืม
相手の力を受け流し、己のものに。
ยังคงใส่ ทู ดี มาแบบเนียนๆอยู่นะ
王を見破り、気を立て。
อืม
腕を上げたな。
教えに従ったのみ。剣を抜く以上、恥じる戦いはせぬ。
เอาวะพี่แกเริ่มใช้แทนซ้ำละ แต่เปิดมาแม่ง ฉบับมาตรฐานเลยเหรอวะ คือ เพื่อแก้แค้นให้ชิโชเนี่ย
悪くない道筋だ。信じた道を進め。
เดินไปตามเส้นทางที่เชื่อซะเถอะแล้วก็เปลี่ยนดาบซะนั่นมันดาบสองดาว
これからもあいつを探し続ける。ありがとう、師匠。
万里の旅、会者上理は世の常。
โอ้อย่าพูดเป็นบทกลอนได้ไหมกูขี้เกียจแปลฮะ
山を降りるのだ。
จะพูดเป็นบทกลอนทำแมวอะไรเนี่ยขี้เกียจแปลจะว่าไงดีล่ะเออ ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะแต่ก็ชอบความ เรียกว่าชอบได้ไหม กูรำคาญความบทกลอนของแกเนี่ยจนจนมีจนมีคำกล่าวบทกลอนอยู่ด้านบนแล้วอะแม่งอะไรของแม่งเนี่ย แปลยากอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยคนนี้เหรอปวดหัวแต่นั่นแหละก็โอเคอยู่นะครับไม่ไม่ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเอ่อตื่นเต้นขนาดนั้น จริงๆผมคิดว่า คือส่วนตัวผมผมคิดว่าจะมีฉากที่แกเขาเรียกนะทำให้ผมว้าวมากกว่านี้แต่ว่าอืม มันดูเท่นะแต่มันยังไม่ทำให้ผมว้าวขนาดนั้นอืมอืมมาอันนี้ไม่ได้อคติที่ว่าเป็นผู้ชายเลยนะแต่ว่าแค่ผมรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ว้าวขนาดนั้นสำหรับผมแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่าเท่ไหมอ่ะมันก็ดูเท่ แล้วก็เอ่อ ถ้าไม่จำเป็นต้องแปลเขาเรียกนะถ้าไม่จำเป็นต้องตีความอะไรมากมายเลยคือชื่อชื่อชื่อ พี วี มันคือญี่ปุ่นมันคือชิโช นะครับภาษาอังกฤษก็ master นะก็ตรงตัวก็คืออาจารย์นะครับก็ไม่จำเป็นต้องตีความหมายอะไรมากแต่ว่าในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขา เอ่อพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้มึงฟันไม่โดนไม่ใช่เหรอ เนี่ย มึงฟันไม่โดนนะมึงมึงเด้งตัวออกก่อนนะมึงตายได้ไงเนี่ย เอออันเนี้ยอันนี้เห็นชัดเจนอยู่ว่าแม่งทิ่มเข้าไปเลยแต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือแม่งฟันไม่โดนนะแต่กูตายละ เออเนี่ยอย่างแรกเลยคือเอ่อ Qiuyuan เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นคนทรยศถูกไหมอ่าทรยศแบบไหนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับทรยศสำนักหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เออเอ่ยนามมา
あんたの仲間に殺されたんだ。
เออพ่อของฉันถูกไอ้คนของนายฆ่าตายนะ
同じものをつけてた。
ไอ้พวกนั้นน่ะใจของแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือไอ้ไอ้ไอ้สัญลักษณ์เอ่อ มันคือมังกรหรือสิงโตนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่มันแขวนอยู่เนี่ยนะครับใส่สัญลักษณ์เดียวกัน อ่าสัญลักษณ์เดียวกันกับไอ้ที่คนที่ไปฆ่าพ่อเขา นะ ตามต้นอ่ะคะแนนตามแบบฉบับหนังจีน นะมึงฆ่าพ่อกูกูจะฆ่ามึง ไม่รู้จักเว้ย แต่ถ้าสังเกตดูดีๆก็คือ มันใช้คำว่าคนทรยศใช่ไหมและไอไอคนพวกเนี้ยที่ที่พี่ Qiuyuan แกซัดไปเนี่ยก็ใส่ก็ใส่ของแบบเดียวกับแกจริงๆ อ่า ใช่เนี่ยใส่ใส่ของใส่ไอของที่มีสัญลักษณ์แบบเดียวกันกับของพี่แกจริงๆนะฮะเนี่ยซึ่งพี่แกก็เป็นคนจัดการไปแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็นคนทรยศก็ เอ่อพอจะเข้าใจบางอย่างได้อยู่นะครับอาจจะเป็นกลุ่มองค์กรอะไรบางอย่างนะฮะ ส่วนเจ้าหนูนี่ก็เจ้าข้าพ่อข้าข้าจะฆ่าเจ้า เออ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเอ่อ พยายามไปพยายามมากลายเป็นอาจารย์กูเฉย อืมแล้วสิ่งที่กูฆ่าไปในภายหลังก็คือเป็นเพียงแค่เขาเรียกนะเพียงแค่ไอ เอ่อสัญลักษณ์ที่แขวนอยู่แค่นั้นเองนะครับอ่าไอ เส้นเล็กอ่าอ่าเส้นเล็กได้แล้วขอโทษที่ให้อ่าขอโทษที่ต้องให้รอนะอ่าบะหมี่โชชูเส้นเล็กนะลกเผ็กพิเศษเลยอ่ะเชิงเลยเชิงเลยนะเนี่ยขนาดกูอัดคลิปอยู่กูต้องใช้วิธีนี้ใช่ไหมเนี่ย เออเกือบแล้วเอาดาบสองดาวไปฆ่าเขา เนี่ย แล้วก็มาตรฐานจอมยุทธนะครับเจอกับพวกอ่อนหัดหรือเด็กที่แบบเพิ่งหัดจับดาบเนี่ย จะไม่รับด้วยดาบนะฮะไม่หลบด้วยนะครับแต่จะใช้ของที่เป็นภัยน้อยที่สุดนะฮะในการรับมือตามตำรับของจอมยุทธที่มากฝีมือ อ่าจอมยุทธมากฝีมือเนี่ยเวลาเขารับมือกับพวกอ่อนหัดหรือพวกเด็กที่เด็กไม่รู้ภาษาเนี่ยเขาจะไม่ใช้อาวุธลับเขาจะใช้ของอะไรก็ได้ที่มันดูมีพิษมีภัยน้อยที่สุดนะครับหรือแทบไม่มีพิษมีภัยเลยยกตัวอย่างเช่นง่ายสุดเลยตะเกียบนะฮะมาตรฐานจอมยุทธ อ่าลังอัวลังอัวแย่แล้ว ลังอัวพังหมดแล้ว เออแล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ ไอเด็กไปไอเด็กเวง แป๊บนึงนะ จูเนโช ส่งให้จูเนโชจูเนโชนี่คืออะไรนะจูเนโชนี่คืออะไรวะขออนุญาตไปดูภาษาอังกฤษแป๊บนึงนะ อ๋อ Patrol Station ก็คือส่งให้พวกกองลาดตระเวนเอาง่ายๆก็เดี๋ยวกูจับส่งตำรวจนั่นแหละนะครับเพราะว่าเอ่อหงหลงเขามีหน่วยลาดตระเวนก็หน่วยของพวกหยางหยางอะอะไรประมาณเนี้ยเออ โอ้แต่ภาษาญี่ปุ่นใช้คำนี้เหรอเนี่ยโอ้ไม่เออจำไม่ได้แล้วเว้ย ไงงั้นเหรอแล้วไอ้หมอเนี่ย
俺は悪くない。
เออว่าไอ้กูว่า ไอ้ฉันไม่ผิดนะเว้ยเออไอ้หมอนี่เป็นคนจับจนเหวี่ยงมาต่างหากเรา เอออ่ะงึง อีคิดว่าว่าจะโดนหลอกอ่ะไม่ใช่ ไอ้คิดว่าฉันจะโดนหลอกไงเรา
どう見たって悪人の顔だ。
เออมองดูหน้ายังไงก็เป็นหน้าของคนชั่วนะ มองดูหน้ายังไงก็เป็นหน้าคนชั่วหน้าพี่ Qiuyuan กูชั่วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถามจริง กินซะ แล้วก็ไม่ต้องตามมาละ
父さんたちの仇。
เออการแก้แค้นให้กับพวกพ่อ เออเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับพวกพ่อเนี่ยยังไงก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้นะเนี่ยดูดูดูหน้าดูหน้าพี่กันดิ เนี่ยไอ้หนูมันบอกว่าหน้าพี่ Qiuyuan เนี่ยดูยังไงก็เป็นคนชั่วนะครับ แล้วหน้าสกากูนี่เป็นคนดีเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าทำแบบนี้ เจ้านะต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ฮะ เออเพราะงั้นช่วยสอนวิธีการต่อสู้ให้ที แป๊บหนึ่ง เออ ขัดใจเลยกู ขัดใจอยู่ๆแม่งขัดใจขึ้นมาเลยคือ เอ่อมาฆ่าเขาเอามึงเป็นในเรื่องแบบรวบรัดถูกต้องไหมอ่าอ่ากูกูจะพยายามคิดว่ามันเป็นในเรื่องแบบรวบรัดคือมึงมาเพื่อจะฆ่าเขาแล้วมึงก็บอกว่ากูต้องการแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะล้างแค้นแต่วินาทีถัดมาบอกว่าเพราะงั้นช่วยสอนวิทยายุทธได้ทีจะได้แข็งแกร่งขึ้น แต่มึงจะฆ่าคนที่มึงจะคนที่มึงให้เขาสอนนะ เออหลังจากนั้นฉันจะหายไปเอง เท่าแกขออีกเอาขออีกถ้วย อะไรเลย เออขอแบบไม่ใส่พริกนะ เออเออมันจะเรียก เออแบบนั้นมันเรียกเชามิงไม่ได้ไม่ใช่หรือไงอ่ะ ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าแปลไทยแปลเป็นยังไงผมนึกไม่ออกเหมือนกันไอ้พี่ชายไม่ใช่คนที่เออพี่ชายดูดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่ถูกไม้หัวเลยเนี่ย เฮ้ยรับไป เออไอ้ยัง อ่ายังไม่เพียงพอนะการเคลื่อนไหวยังแข็งทื่อเกินไป อ่ารูปร่างไม่ชัดเจนนะรูปลักษณ์ไม่ชัดเจนนะเรียบง่าย อ่าเรียบง่ายแล้วก็แตกหักง่ายเช่นกัน ใช้พลังใช้แรงมากเกินไปทักษะเองก็ยังไม่เพียงพอ เอ่อ คำบางคำผมคงแปลไม่ได้นะครับอืม มันเป็นท่าฝึกอย่างหนึ่งอ่ะอ่าฝึกฝึกเออฝึกคือแกเหมือนบอกว่าให้ฝึกให้ฝึกท่านั้นอ่ะให้หนักขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น เออ ฉันไม่ไอ ฉันไม่ต้องการที่จะเป็นอาจารย์ซะหน่อยเลย
いい人だって
อืมแต่ว่ารู้แล้วแหละว่าเป็นคนดีโอ้โหไอ้เหี้ย เห็นตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่าเป็นคนดีอืมหากข้อมืออ่าข้างบนนะครับหากข้อมือยังไม่มั่นคง เอ่อ ความคมก็จะลดลงไปเช่นกัน
ことは分かった。
物事
แค่ดูเพียงอย่างเดียวนะไม่สามารถตัดสินได้หรอกนะว่ามันถูกต้องแล้วหรือมันยังคงผิดอยู่
の是非は
อ่าข้างบนเนาะในวงเล็บ ไม่ว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือก้าวถอยหลังก็ตามก็ต้องก้าวไปอย่างไม่หวั่นไหวเหมือนดังขุนเขาเยโด
だけで判断できまい。
เฮ้ยนายช่วยชีวิตฉันไว้นะไม่เหมือนไอ้พวกสารเลวพวกนั้นนะ วิทยายุทธพวกนี้นะมันไม่มีเส้นทางลัดหรอกนะเพราะฉะนั้นจงฝึกฝนให้หนักและ จงอย่า เขาเรียกนะอย่าลดการ์ดลงอ่ะเออ
に近道はない。気を抜かず鍛錬に励む。
อืมจงจง จงฝึกให้หนักเข้าไว้แล้วก็อย่าลดละความระวังตัวเออ
この山を降りれば酩酊につく。
หากลงภูเขานี้ไปจะถึง เอ่อไอไอเมทิงนี่มันคืออะไรวะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรไอ้ดูดิ ต้องดูภาษาอังกฤษด้วยบ่อยๆนะบางทีก็ อ๋อมิงอามิงทิง มิงทิง มันชื่อในหวงหลงใช่ไหม มันเราเคยเจอไหมกูลืมไปแล้ว
覚悟はできておるか。
เตรียมใจได้แล้วหรือยังเหรอ
俺は強くなって
อืมผมจะแข็งแกร่งขึ้น
父さんたちの敵を討つ。
นะแก้แค้นให้กับพวกพ่อ
その剣がそれがしに届けば。
ถ้าหากดาบนั่นเข้าถึงใครสักคนแล้วก็ เออจงลงภูเขาไปซะ
剣を取れ。
เออชักดาบขึ้นมา อารมณ์เหมือนโฟกัสไปที่จุดใดอ่าไปที่จุดจุดเดียวอ่า อืมแทงทะลุเข้าไปด้วยพลังดุจดังอ่าดวงดาวที่ร่วงหล่น อารมณ์เหมือนดาวตกอะครับดาวที่ร่วงหล่นก็ดาวตกนั่นแหละอืม เบี่ยงอ่าเบี่ยงพลังของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ อ่าทำให้พลังนั้นกลายเป็นของเจ้าเอง เออให้มันกลายมาเป็นของเจ้าเองซะ จงอ่าอะไรนะจงมองอ่าไอ เขาเรียกอะไรนะมอง มองวิธีการให้ออกนะแล้วก็ปิดช่องว่างนั้นลงปิดช่องโหว่นั้น เออมองวิธีการป้องกันช่องว่าง อืม
教えに従
เอ่อ อารมณ์เหมือน อ่า ยกขยับแขนนะ ไอ้ขยับแขนตามนั้นน่ะ เออ อ่า ผมแค่ทำตามคำสอนเท่านั้น
剣を抜
บอกผมได้ชักดาบออกมา อ่า ผมจะไม่ต่อสู้ในศึก ใน ในการต่อสู้ที่ต้องทำให้อับอายอย่างแน่นอน
く以上、恥じる戦いはせぬ。
อืม การ อ่า จะต้องไม่ต่อสู้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไปต่อสู้ใน ในการต่อสู้ที่ เอ่อ ทำให้ขายหน้า เออ อืม
悪
อ่า ฝีมือดาบไม่ อ่า ฝีมือดาบไม่เลวเลยจริงๆ จงเดินทางไปตามเส้นทางที่เธอเชื่อซะเถอะ
くない剣筋。信じた道を進め。
อืม คือมัน คือไอ ไอฉากพวกนี้ครับ อ่า ไอฉากพวกนั้นที่เราเห็นเนี่ย มันคือเหมือนในอดีตอะ อ่า ของ ของ Qiuyuan อ่า คุณปู่คนนั้นก็เป็นอาจารย์แกใช่ไหม แล้วแกก็มาเป็น อ่า คนสอนไอ้หนูนี่อีกทีหนึ่ง ก็เหมือนเป็นรับ อ่า สืบ เอ่อ เขาเรียกนะ รับสอนมาเป็นทอดๆ แม้ว่าแกจะไม่ได้ต้องการจะเป็นอาจารย์จริงก็ตามนะ ก็อย่างที่บอกครับ พล็อตมาตรฐาน
悪くない剣筋だ。信じた道を進め。
อืม จงเดินไปตามเส้นทางที่เชื่อซะเถอะ แต่ก่อนอื่นเปลี่ยนเป็น
これから
เปลี่ยนจากดาบ เอ่อ สองดาวเป็นสี่ดาวก่อนได้ไหม ฉันจะค้นหา
を探し続けるよ。
อ่า ฉันจะคงค้นหาเจ้าพวกนั้นต่อไปเรื่อยๆ
ありがとう、
ขอบคุณมาก
師匠。
ชิโช
万里の旅。
อืม เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย เดินทางนับพันลี้นะ อ่า เพื่อพบพานและจากลา
下車上理は世の常。
อืม
迷うことなく山を降りるのだ。
อ่า จงเดินลงเขาไปอย่าได้ลังเลเชียวล่ะ กูเซ็งอย่างเดียวเลย ทำไมแม่งต้องเป็นบทกลอนวะ กูก็ต่อยากซะด้วย เออ ก็ อ่า แม่งคำว่ามาตรฐานที่กูใช้บ่อยเนาะ คนน่าจะเบื่อแล้วแหละคำเนี้ย ก็ เออ ก็มันเป็นเพราะจอมยุทธอะพี่ จะให้ทำไงแล้ว ก็ เอ่อ จอมยุทธโดนหักหลังจัดการไป เอ่อ จากคำพูดที่เราได้ยินจาก Qiuyuan ตรง ตรงด้านหลัง ตรงที่ ตรงที่คุยกับอาจารย์อะว่า ทุกการต่อสู้ที่เขาไปอะจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ไม่นำความอับอายขายหน้ามาให้อะ หมายความว่าการที่พี่แกตัดสินใจจัดการไอ้กลุ่ม กลุ่มอะไรสักอย่างกลุ่มเนี้ยที่มันมีไอ้แขวนสัญลักษณ์ไว้อยู่เนี่ยก็คือ เอ่อ ไอ้พวกนี้น่าจะก็คนเลวแหละครับว่าง่ายๆ แล้วพี่แกก็เลยไปจัดการแม่งเลย เหมือนเป็นแฝงตัวแล้วก็ไปจัดการเลยมั้ง อืม เนี่ย เพราะว่าอย่าง อย่างไอ้คำพูดแรกก็คือไอ้เจ้าคนทรยศใช่ไหม ก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่า เอ่อ เรื่องราวในส่วนนี้ของพี่แกเนี่ยจะมีเล่าเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน ในประเด็นคือพี่แกอยู่ในนาชิต้าใช่ไหมตอนนี้ยังไม่กลับใช่ไหม หรือว่า หรือว่ากลับมาแล้ว แล้ว แล้ว แล้วกูต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งไม่เข้าใจ แต่ตามชื่อเรื่องก็คือคนแปลกในแดนแปลกนะ เพราะงั้นแกก็น่าจะอยู่ที่นาชิต้าแหละ เออ แต่ว่าประวัติเรื่องการที่แก เอ่อ มาร่วมงานกับฝั่งของจินซีเนี่ย จะมีเล่าให้ฟังไหมอยากรู้เหมือนกันนะ อืมเพราะแกดูเป็นดูเป็นคนพเนจรที่แบบ แกไปเรื่อยอ่ะแกไปเรื่อยๆแกเดินทางไปเรื่อยตามตามภาษาของแก เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่นะอืมอ่ะเนื้อเรื่องก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะไม่ได้มีจุดที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มีจุดที่พีคอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจุดพีคมันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไง อ่าอันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ได้ถึงขั้นแบบพีคอะไรขนาดนั้นแต่ก็ น่าสนใจอยู่อ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่ายังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ Combat Showcase กันดีกว่านะฮะ กูเห็นหน้าปกแล้วแบบว่าโคตรเรียกยอดวิวเลยจริงๆนี่ ดูความ แป๊บหนึ่งนะฮะ คุณเลลงคลิปยังกูขอไป reaction คลิปคุณเลด้วยได้ไหม <laughs> กูอยากกูอยากเห็น reaction คุณเลมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย reaction six pack เนี่ย อ่ะกลุ่มเดิมเลยเว้ย
剣を養って千日以上。しかし勝負は一瞬にあり。
อืม เออต่อให้มีดาบใช่ป่าวว่าดาบนับพันไหม ใช่การฝึกอ่าการฝึกฝีมือมามากกว่าพันนั้นก็เพื่อเพียงการตัดสินชั่วพริบตา
養って千日以上。しかし勝負は一瞬にあり。
อ่าแต่ทว่าการตัดสินนั้นกลับเพียงชั่วพริบตาชิคาชินะครับอ่า
技を出されよ。諦めよ。
เออยอมแพ้ซะเถอะ
行け。
รับไป
風を切る。
เออฟันฝ่าสายลม
通る。遅い。
ช้าไป
いや、移れ、
เออ
星々よ。
ล่วงไปซะเราดวงดาวทั้งหลาย
破竹の勢い。
อันนี้แปลไม่ถูกว่ะ <laughs> เร็วเกิน
落ちよ。
เออล่วงไปซะอันนี้อันนี้ล่วงไปซะใช่
決した。
อืมตัดสิน ตัดสินแล้ว เยส วิทยายุทธใบไผ่จริงด้วยแม่งเลยพี่กะเท่มากเลย
伝令が下った。時は待たぬ。
โอ้โห ตอนท้ายก็เป็น อ๋อเป็นช็อตเริ่มต้นเนาะเป็นช็อตเริ่มต้นกับช็อตปิดท้ายของ ของเอ่อในส่วนของเนื้อเรื่องก็คือ Resonator Showcase นะครับเฮ้ย เอ่อผมพูดตรงๆเลยนะ เทียบกับกาบิน่าจริงๆผมเคยพูดใน stream แล้วว่า เทียบกับกาบิน่าเนี่ย gameplay Qiuyuan น่ะผมคล่องมือกว่า อืมกาบิน่าเนี่ยรู้สึกว่าไม่เข้ามือเลย ไม่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ถึงจะใช้ปืนเหมือนกันกับเอ่อคาร์ลอตต้าแต่คาร์ลอตต้ามัน มันง่ายกว่าอ่ามันง่ายกว่ามันคล่องตัวกว่าแต่กาบิน่าเนี่ยผมยังรู้สึกว่า ยังไม่เข้ามือในในในตอนแรก อืมแต่ เอ่อผมผมนับตอนแรกนะผมจะไม่นับหลังจากนั้นนะอ่า คือหลังจากนั้นเนี่ยยังไงมันก็เข้ามืออยู่แล้วครับเพราะว่าเราเล่นบ่อยถ้าถ้าเราได้ตัวละครมานะเราจะเล่นบ่อยอันนั้นนะเราเข้ามือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าแว็บแรกเนี่ยผมจะนับเลยว่าตัวไหนเข้ามือไม่เข้ามือผมจะนับที่แว็บแรกก่อน เอออย่างตัวของกาบิน่าเนี่ยแว็บแรกตอนที่เล่นในเอ่อไอ้ทดลองตัวละครเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ค่อยเข้ามือ ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ นะเข้าใจความเก่งแต่มันยังไม่ค่อยเข้ามือแต่ Qiuyuan เนี่ยเล่นครั้งแรกตอนเนื้อเรื่องเข้ามือมาก รู้สึกเล่นง่ายเข้ามือมากเลยเออ ถามว่าถ้าถ้าพูดถึงแนวทางการเล่นเนี่ยผมก็อยากเปิดพี่ Qiuyuan มาเล่น เพราะมันมันมัน มันง่ายมันน่าสนใจ เออ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ผมคงไม่ได้เปิดนะฮะถึงบอกว่าจะเปิดแต่คงไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่ามีคิวต่อไปที่รออยู่นะฮะแม่สาวผมดำกับกรรไกรไม้บรรทัดนะคนนั้นผมรออยู่นะครับส่วนคนนี้ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับอ่ะก็ในส่วนของ reaction ก็มีเพียงเท่านี้นะส่วนในผิดพลาดยังไงก็ รบกวน ติชมกันได้นะครับอ่ะก็คอมเมนต์ติชมกันได้ตาม ตามที่ต้องการจะแนะนำกันเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ